สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Stationery Cafe Channel ค่ะ นี่แนนเองนะคะ นี่คลิปนี้เราจะมาเปิดไดอารี่ข้างในดูกันค่ะว่า ลายข้างในมันเป็นยังไงเนาะ เวลาบางทีแบบว่า เวลาไปซื้อก็ไม่ได้เปิดดูเราก็จะแบบว่า ปกน่ารักข้างในเป็นยังไงเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดให้ดูกันค่ะ เป็นของ San-X Official นะคะ มีซูมิโกะกับริลัคคุมะนะคะ นี่ประมาณนี้นี่ นะคะ เป็นของ San-X ทำ San-X ผลิต San-X ขายนะคะ คือบางทีเราจะเจอแบบว่า เขาซื้อ license เขาซื้อลิขสิทธิ์ไปเนาะ เป็นบริษัทอื่นทำขาย แต่อันนี้เป็นของ San-X ค่ะ ขายที่ San-X Official นะคะ ลองหาซื้อกันดูนะคะ มาเริ่มเลยกันดีกว่าเนาะ คือเราเดี๋ยวเราจะแบ่งนะคะว่ามันเป็นเอาขนาดเล็กสุดก่อนละกัน มันจะมีขนาดเล็กสุดขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีขนาด B6 จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็ B6 เนี่ยมันมีเป็นแบบ monthly แล้วก็มีแบบนี่ weekly ด้วยนะคะ B6 จะพิเศษนิดนึง นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีเล่มใหญ่สุดนะคะ ที่ยังไม่ได้เข้าจอก็คือเป็นเล่มขนาด A5 นะคะ มันก็จะใหญ่กว่า B6 ขึ้นมานิดนึง นี่ประมาณนี้ สรุปแล้วก็คือมีปีนี้มี 3 ขนาด นี่เราวางเรียงกันให้ดู 3 ขนาดนะคะ เนาะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเราเริ่มจากขนาดเล็กก่อนนะคะ นี่ 3 ขนาดนี้เนาะ จากขนาดเล็กสุดนะคะ นี่ ขนาดเล็กสุดปีนี้เนี่ยเขาทำ monthly ออกมา มีทั้งหมด 4 ลาย มีซูมิโกะ2ลายนี่นะคะ แล้วก็ริลัคคุมะ2ลายนี้ นี่ แล้วก็จะมีลายมีปกพิเศษอีกนิดนึงนะคะ ราคาก็เดี๋ยวจะบอกราคาทีหลังละกัน จะเป็นแบบว่า pocket ข้างหน้าด้วย นี่เราจะเห็นว่ามี pocket ข้างหน้าใสๆอยู่หน่อยนึงเนาะ ต่างกับรุ่นธรรมดานะคะ เรามาเปิดดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ เล่มเล็กสุดเนี่ยมันขนาดกว้าง 11 เซนประมาณนะคะ สูง 15 เซนนะคะ เป็นแบบต้องอธิบาย เป็นแบบอะไรนะ Made in Japan <laughs> ขนาด880 เยนนะคะ มาดูซูมิโกะก่อนละกันเนาะ นี่ค่ะซูมิโกะมี2ลายนะคะ ข้างในอ่ะลายข้างในอ่ะเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู เริ่มใช้ได้ตั้งแต่เดือนนี้เดือนตุลาคมปี 2024 นะคะ นี่ นะถึงปี 2026 เดือน 3 เลย จะได้ปีกว่าๆเนาะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเปิดดูเนาะ นะคะ เปิดมาก็คือนี่ปุ๊บมีช่องใส่บัตรเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนทุกๆปีเนาะมีช่องใส่บัตรกับช่องใส่ ของกระจุกกระจิกพวก post sticky note อะไรประมาณนี้เนาะ นะคะ แล้วก็เป็นหน้าอะไรนะ <laughs> ปฏิทิน เดี๋ยวขอปรับแสงนิดนึง เดี๋ยวมองไม่เห็นกันเนาะ ปฏิทินนะคะ นี่มีปฏิทินของปีหน้าแล้วก็มีปีโน้นมี 26 ด้วยนะคะ แล้วก็มีนี่ yearly plan ค่ะ 2025 มีวัน ดีไม่ดีของญี่ปุ่นด้วย <laughs> อธิบายมันจะยาวไปนิดนึง แต่ก็จะมีแบบว่า เนาะเล็งวันนี้เล็งวันไทอันไว้ละกัน วันสีแดงๆนะคะ <laughs> เป็นวันดี เนาะ <laughs> ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็นี่ค่ะเดือน 10 นี่เลย เดือน 10 ปีนี้นะ เริ่มใช้ได้เลยเนาะ เดือน 11 ค่ะ นี่ลายก็จะประมาณนี้ พิมพ์สี full color ทุกหน้าเนาะ ทุกแผ่นเนาะ นี่เดือน 12 ค่ะ แล้วก็นี่เดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 แน่นอนเนาะ มันเป็นวันหยุดของญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเราเอาไปใช้ที่ไทยเราต้องแอบแปะ แอบวงสีแดงเองเนาะ วันเนาะ วันพ่อวันแม่อะไรประมาณนี้เนาะ วันหยุด นะคะ เดือน 5 ค่ะ เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 ฮาโลวีนค่ะ อุ๊ยน่ารักเนาะ <laughs> ใส่ชุดฟักทองด้วย เดือน 11 ค่ะ เดือน 12 คริสต์มาสค่ะ นี่ แล้วก็เดือน 1 ปี 26 เนาะ ใส่ชุดอะไรนะ กิโมโน ปีใหม่เนาะ เล่นอะไรนะ ตีแบดของญี่ปุ่นที่เป็นตัวไม้นะคะ เป็น เล่นแบบประเพณีญี่ปุ่นเนาะ <laughs> เดือน 2 ค่ะ เดือน 3 แล้วก็เดือน 4 เอ้ย ไม่มีละ <laughs> ค่ะ แล้วต่อไปเป็นหน้าจดนะคะ เป็น กระดาษว่างไว้จด มี 2 ลายค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ไปจนถึงหลังๆเนี่ย ก็เหมือนเดิมค่ะ มี address ให้เราจดนะ แล้วก็มี birthday มี phone แล้วก็มี ID password ค่ะ ซึ่ง เนาะ ต้องเริ่มจดแล้วเนาะ จำไม่ได้เยอะเกิน แล้วก็มีพวกเบอร์ติดต่อฉุกเฉินในญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ เหมือนของปีที่แล้วเนาะ ที่มันเป็นแบบว่ากดจุดแก้เครียด relax ซึโบะมาปุแบบปวดตรงไหน กดตรงนั้นที่มือนะคะ แล้วก็ที่เท้าด้วย เช่น ปวดไหล่ปวดหลังปวดคอเบอร์7กดเบอร์7แล้วก็มาดูกดมือตรงนี้ <laughs> กดดูนะคะลองดูเนาะ เผื่อได้ผล เนาะเราต้องพึ่งฝั่งนี้แล้วเนาะ <laughs> แล้วก็นี่เป็นตารางเทียบ อายุแล้วก็ปีเกิด S อันช่องหน้าสุดเป็นปีเกิดของญี่ปุ่นนะคะเป็นปีโชวะ S คือโชวะ H คือเฮเซนะคะแล้วก็ R คือปีเรวะ เนาะนับตามของญี่ปุ่นเนาะแล้วก็มี birthday list ให้ด้วยแล้วก็มีเกร็ดความรู้นิดหน่อยค่ะเกี่ยวกับการใส่ซองของญี่ปุ่นว่าเราจะไปปาร์ตี้งานแต่งเราต้องซื้อซองแบบนี้นะงานโศกเศร้างาน ผู้เสียชีวิตก็จะเป็น ซองผูกโบสีนี้นะอะไรประมาณนี้ค่ะมีพิธีใส่เขียนชื่อด้วยนะพิธีเขาเยอะค่ะ แล้วก็มี สุกังมีแผนภูมิแผนผังน้องตัวซูมิโกะนิดนึงแล้วก็มีตรงนี้ค่ะ เป็นให้เราเขียน เป็นอะไรนะปีนี้ โมคิโอเป็นจุด มุ่งหมายเป้าหมายของเราของปีนี้แล้วก็ปีนี้เราอยากทำอะไร แล้วก็ ให้คะแนนตัวเองว่าเรา ทำไปยังเรา พลาดตรงไหนเราอะไรยังไงจดไว้ค่ะเพราะว่าเชื่อดีลืม <laughs> นะคะ แล้วก็มีเทคนิคด้วยอันนี้มันเป็นแผนที่ญี่ปุ่นเขาเทคนิคคือให้เรากลับมาอ่านทุกๆ3เดือน6เดือนแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะคะคือมั่นใจค่ะว่าลืม <laughs> เนาะบางทีเราก็เพลินๆแล้วก็เป็นแผนที่รถไฟของญี่ปุ่นแล้วก็ personal data นะคะแล้วก็ ออฟฟิศอะไรพวกนี้เพื่อเราทำหายประมาณนี้ค่ะด้านหลังก็มีของใส่ได้นิดหน่อยประมาณนี้นะ ปกไม่เหมือนกันแต่ว่าข้างในเหมือนกันนะคะนี่เหมือนกันทุกอย่าง เหมือนกันเลยนะเราจะเปิดแค่เล่มเดียวเนาะ นี่เหมือนกันนะคะ จบที่ ซูมิโกะ เล่มแรกนะคะต่อไปเป็น ริลัคคุมะนะคะริลัคคุมะก็มี2ลายเหมือนกันหน้าปกนะเราพูดถึงหน้าปกนะแล้วข้างในนะคะก็จะประมาณนี้ มีน้องงูด้วยนะงูแลบลิ้น <laughs> ปีหน้าเขาใช่ไหม น่ารักดีเนาะ ซูมิโกะเขาก็มีอุ้มงูเขาอยู่นะนี่ น่ารักดีค่ะ อันนี้ปีนี้ปีงู เอ้ยปีหน้าปีงู นะคะเหมือนกันก็คือเปิดมาก็มีปกมีที่ใส่ sticky note ที่ใส่กระดาษใส่นามบัตรอะไรพวกนี้เนาะอันนี้ก็เป็นปฏิทินค่ะเดือน ปฏิทินปี 25 กับปี 26 เนาะนะคะ แล้วก็เป็น yearly plan นี่ค่ะ เริ่มที่เดือน 10 ปีนี้ก็คือวาเลนไทน์เนาะ เดือน 10 ปีนี้นะคะ 11 ค่ะ น้องแมว 12 เดือน 1 นะคะ ใส่ชุดงูด้วยอะ <laughs> น่ารักดี เดือน 1 ค่ะ เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 ค่ะ เดือน 6 เดือน 7 นะคะ เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 ค่ะ วาเลนไทน์เป็นผีญี่ปุ่น น้องจิ้งจอกเก้าหาง ผีกะปะ ต้องถือกินแตงกวานะคะ <laughs> เดือน 11 ค่ะ เดือน 12 คริสต์มาส น่ารักดี เดือน 1 ปี 26 นะคะ เดือน 2 ค่ะ แล้วก็เดือน 3 เนาะ แล้วก็เป็นหน้าว่างให้จดนะคะ แล้วก็มีกระดาษ 2 ลายเนาะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนกันก็คือมี address นะคะ ให้จดนะคะ แล้วก็มีID password นะคะ แล้วก็มีนี่ telephone directory นะคะ เบอร์ติดต่อฉุกเฉินของญี่ปุ่นเท่านั้นนะ มีกดถามสภาพอากาศด้วยเนาะ <laughs> นะคะ แล้วก็มีเหมือนกันค่ะ กดจุดเนาะ กดจุด ปวดเมื่อยตรงไหนก็ลองกดตรงนั้นนะ ก็นี่ค่ะ มีตารางวันเกิดเดือนเกิด ตั้งตารางปีเกิดกับอายุนะคะ แล้วก็มี birthday list แล้วก็มีนี่เหมือนกันเลย พวกอะไรนะ วิธีใส่ซองของญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็นี่ริลัคคุมะ แนะนำอธิบาย character ของริลัคคุมะนะคะ แล้วก็มีเหมือนกันเลยค่ะ เทมาของปีนี้ ธีมของปีนี้ เอ้ย ปีหน้าก็คือจุดมุ่งหมายเป้าหมายของเรา เป้าหมายสูงสุดของเราเนาะ แล้วก็อยากทำอะไรภายในปีนี้ แล้วก็เก็บกะผล แล้วก็ให้คะแนนตัวเองว่าตั้งใจแล้วเนาะอะไรอย่างงี้ <laughs> เราพยายามแล้วนะ ประมาณนี้ค่ะนะแล้วก็เป็นตารางรถไฟเนาะ แล้ว personal data ประมาณนี้ค่ะ นี่คือริลัคคุมะนะคะ อีกปกนึงก็คือเหมือนด้านในเหมือนกันเนาะ เราจะเปิดรัวๆเนาะลายเดียวกันเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ลายเดียวกัน นี่ปึ๊บ2แผ่น แล้วก็มี birthday มี ID password ทุกอย่างเหมือนกันค่ะ ต่างกันแค่ปก เลือกปกได้เลยว่าชอบอันไหน จบที่ริลัคคุมะ2ลาย แล้วก็ซูมิโกะ2ลายในขนาดเล่มที่เล็กสุดนะคะ บางๆ เพราะว่ามันมีแต่เดือนเนาะ monthly เนาะ แล้วมันก็มีรุ่นอัปเดตนะคะ เอ้ย รุ่นอัปเกรด เมื่อกี้เล่มนี้ 880 เยนใช่ไหม อันนี้ขนาดเท่ากันเลย ขนาดเท่ากันนะคะ แต่ว่าพิเศษตรงที่ตรงปกมันมี pocket ด้วยนะคะ เขาเรียกรุ่น pocket ราคาจะตกอยู่ที่ 1,100 เยนนะคะ คือข้างในเหมือนกัน เรามาเปิดเทียบซูมิโกะ อันนี้เล่มเมื่อกี้ที่เราเปิดไปเมื่อกี้นะ เห็นไหมเปิด calendar เนาะ เหมือนกันเลยนะคะ ลายเดียวกัน คือมันพิเศษตรงที่มันมีปก มันมี pocket ข้างหน้า ตรงนี้ให้ไว้เราใส่ของได้ใส่ของกระจุกกระจิกเนาะเหน็บปากกงปากกาได้นะคะ ข้างในเหมือนกัน เหมือนกันเลยเป๊ะๆอ่ะอย่างเปิดเดือน9เดี๋ยวเราเปิดเดือน9ให้ดู เดือน9นะคะ นี่เล่มเมื่อกี้นะ เดือน9ข้างในเหมือนกันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่จบที่เล่มเล็กสุดนะคะรุ่น Pocket ก็มี 2 มีริลัคคุมะ1ลาย แล้วก็มีซูมิโกะ1ลายค่ะนะคะ เล่มเล็กสุดเนี่ย บอกต่อยนิดนึงไม่มีที่เหน็บปากกาให้แล้วนะ เมื่อก่อนมีก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ <laughs> นะคะ ใครยังคิดภาพไม่ออกว่าขนาดประมาณไหนนี่เรามีบริการ เอาปากกามาวางทาบกัน อันนี้ Energel ค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ Coletto เนาะ มันก็ขนาดประมาณกันเนาะ อันนี้ Jetstream ค่ะ Jetstream 3สีเนาะ อันนี้สารสา สารสา multi เนาะ ที่มีหลายสีเนาะ อันนี้เป็น Touch Pen ค่ะ ของ Pentel เนาะ ใช่ ของ Pentel <laughs> เดี๋ยวบอกยี่ห้อผิดเดี๋ยวเขาจะโกรธนะคะ อันนี้เป็นพวกปากกาเจลทั่วไปเนาะ Signo Uniball นะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่เราประมาณนี้ <laughs> พอนึกภาพออกเนาะ จบที่เล่มเล็กสุดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเล่มขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะคะ มันเป็นเล่มนี้ฟืบแล้วต่อกันคลิปหน้าเนาะ <laughs> เราจะตัดคลิปเป็นเล็กๆหลายอันละกัน คลิปหน้าเราจะเป็นเล่มนี้ค่ะ B6 monthly B6 มี 2 แบบนะคะ มี monthly กับนี่ weekly ค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ